อย่างยิ่งนะครับที่ทางคณะกรรมการจัดงาน ได้กรุณาให้เกียรติผม มาเป็นประธาน ในการบริจาคเนื้อให้กับหน่วยงานต่างๆ วันนี้ เป็นน้ำใจ เป็นกิจกรรม ของพี่น้อง มวลมนุษย์ ซึ่งถือว่า ทุกท่านนั้นอยู่ในสังคมโลก และวันนี้ เราโชคดีที่มีพี่น้องชาวต่างชาติ ที่เห็นความสำคัญ แล้วก็มาร่วมกิจกรรม นะครับมอบ สิ่งดีๆนะครับซึ่งเป็นอาหารให้แก่ พวกเรานะครับซึ่งเป็นคนไทย นะครับจะอยู่ศาสนาใดก็ไม่เกี่ยวนะครับ ซึ่งเป้าหมายก็คือเพื่อมอบความรัก ความเข้าใจโดยปราศจากความขัดแย้งนำมาเพื่อความสันติสุขของสังคมโลก นะครับในนามของจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนวิชัยวิทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ และก็ขอให้โครงการดังกล่าวดำเนินการ ให้บรรลุความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการจัดงานตลอดไปครับ